มาดูหน้างานอีกแล้วนะครับ วันนี้ กำลังสร้าง ท่อส่งน้ำจากยอดเขาลงมา มาถึง จุดนี้มี เพื่อนมาต้อนรับ ตรงนี้กำลังสร้างเขื่อนนะครับ ที่ทำงานของเรา วิวสวยเชียว ท่อส่งน้ำจากยอดเขาลงมานะครับกำลังสร้าง แต่งานส่วนของเราจะอยู่ด้านล่าง คราวก่อนเคยมาพักตรงนี้ แต่ตอนนี้คนงานเยอะ ที่พักเต็ม ตัวเขื่อนที่ปล่อยน้ำจะอยู่ ตึกควบคุมตรงนี้นะครับ ผันน้ำทดน้ำ ปล่อยลงมาจากข้างบนโน้นลงมาตามท่อ ผ่านเครื่องปั่นกระแสไฟตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้น่าจะเป็นจุดเก็บกระแสไฟ สองจอมซ่าประจำแคมป์งานที่นี่นะครับ ไม่ต้องโวยวายครับ ค่อยๆคุยกัน ต้องหาโอกาส ขึ้นไปยอดข้างบนนั้นให้ได้ <laughs>